สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2/1 วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องการวัดน้ำหนักตัวนะคะ ในเนื้อหาบทนี้นะคะจะเกี่ยวกับการวัดหรือการชั่งน้ำหนักนะคะ เรามาดูนะคะ 1 กิโลกรัมนะคะ ใน 1 กิโลกรัมก็จะมี 10 ขีดนะคะในตาชั่ง 1 ขีดมีค่าเท่ากับ 100 กรัม 2 ขีด 200 กรัม 3 ขีด 300 กรัม 4 ขีด 400 กรัมนะคะ แต่ถ้า 10 ขีดก็จะมีค่าเท่ากับ 1,000 กรัม 10 ขีดหรือ 1 กิโลกรัมมีค่าเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่ 126 นะคะ อ่านน้ำหนักและเติมคำตอบการวัดน้ำหนักตัวนะคะ มาดูจากรูปภาพนักเรียนเคยชั่งตาชั่งแบบนี้มาแล้ว หรือตอนอยู่ที่โรงเรียนคุณครูจะมีตาชั่งดิจิตอลให้นักเรียนได้ชั่งน้ำหนักนะคะ ตัวเลขก็จะขึ้นที่หน้าจอนะคะ มาดูข้อที่ 1 นะคะ เด็กผู้ชายนะคะ สวมเสื้อสีม่วงนะคะ น้ำหนัก 31.9 กิโลกรัม เราก็จะมาเขียนน้ำหนัก 31 กิโลกรัมจุด9หรือ 9 ขีดนะคะ แล้วก็เขียนเลข 9 ลงไปนะคะ นี่คือน้ำหนักของเสื้อสีม่วงข้อที่ 1 ส่วนเด็กผู้หญิงชุดสีชมพูข้อที่ 2 ชั่งน้ำหนักนะคะ ได้ตัวเลข 28.0 กิโลกรัมหรือ 28 กิโลกรัมเป๊ะไม่มีขีดนะคะ นักเรียนก็ไม่ต้องใส่หรือใส่ขีดเฉยๆได้นะคะ ส่วนข้อที่ 3 เด็กผู้หญิงชุดสีเหลืองนะคะ น้ำหนักได้ 44.8 นะคะ หรือเรามาเขียนในคำตอบก็คือ 44 กิโลกรัมจุด8หรือ 8 ขีดนะคะ เขียนลงไป พอจะทำได้ไหมคะ ไม่ยากเลย เรื่องนี้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันนักเรียนอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีการบ้านให้นะคะในเรื่องการวัดน้ำหนักตัวสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำหน้าที่ 126 กับ 127 ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ